5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูภาพ Time Frame Day เนาะเมื่อวานนี้นะครับ ราคาได้มีการขึ้นไปแตะโซน All Time High นะครับ ก่อนที่จะมีการทิ้งตัวลงมาเนาะเป็นไส้แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นการลังเลนะครับ ระหว่างขึ้นกับลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่ราคาจะไปต่อหรือย่อต่อก็ได้นะครับ ด้วยรูปแบบแท่งเทียนคือการลังเลครับ เช้านี้เปิดตลาดมานะครับ ก็เป็นสีเขียวเล็กๆอยู่นะตอนนี้นะครับผม ไปดูที่ time frame 1ชั่วโมงกันครับ ว่าวันนี้จะเทรดยังไง ก็เมื่อวานนี้นะ ราคานะครับก็ได้ขึ้นไปแตะโซนนี้นะครับ all time high ของเราเนาะก็ยังอยู่ในโซนของแนวต้านของเราเนาะที่เราบอกไว้นะครับ ว่าน่าจะต้องมีการย่อและราคาก็ย่อมาจริงนะครับ โดยมาติดตรงนี้นะครับ นั่นเรียกว่า flip zone นะ2505 2506 นะครับ ไส้อาจจะมีการไหลนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดเนื้อเทียนเนี่ยมันไม่ผ่านเนาะราคาก็มีการดีดกลับไปนั่นเอง เดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนกันครับว่าวันนี้นะครับจะใช้โซนอะไรบ้างนะครับ เคลียร์ supply zone นะครับเคลียร์กันไปก่อนนะ โอเค ตัวของ flip zone นี้นะครับผมขอเก็บไว้นะครับ ยังมองว่าเป็นแนวรับสำคัญนะครับสำหรับ flip zone ตรงนี้เนาะที่ 2506 2505 นะครับเพื่อนๆ ยังมองเป็นแนวรับสำคัญครับ ส่วนแนวต้านนะครับตรงนี้นะ จริงๆแล้วมันก็คือราคา all time high แหละครับ 2530 เนาะอย่างที่เราคุยกันไว้นะครับ ทุกๆวันช่วงก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเราจะ clarify นะครับในเรื่องของตัว supply zone ย่อยๆ ตัวที่ทิ้งราคาลงมาเนี่ย เราจะเห็นว่าเป็นช่วงราคานี้ครับ คือ 2520 นะครับ จนถึง 2524 นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนแรกที่ราคานะครับ มีการทิ้งตัวลงมานะ โซนนี้นะ โซนนี้จะเป็นโซนแรกนะครับผม อันนี้คือ supply แรกนะครับ ที่ราคามาเจอนะ แล้วก็มีการทิ้งตัวได้นะครับ ส่วนอีกต้านหนึ่งนะครับ คือต้านนี้เลยต้าน all time high นั่นแหละนะครับ 2530 จริงๆ range มันกว้างถึง 1,000 จุดเนาะ เพื่อนๆอาจจะต้องเลือกเอาละกันนะครับ อาจจะแบ่งเข้าเป็นโซนนะครับ ไม้เล็ก ไม้กลาง ไม้ใหญ่นะครับ แต่ด้วยเบื้องต้นเนี่ยก็จะเห็นแหละว่าตรงนี้นะเป็นแนวต้านนะครับ แถมเส้นแนวนอนให้อีกเส้นละกันนะครับ แถวนี้นะครับ 2526 2527 นะครับ จนถึง 2530 จริงๆ เข้าโซนนี้อีกโซนหนึ่งก็ได้นะ 26ถึง30 นะครับผม ส่วน demand นะครับ demand ยังคงคล้ายๆเดิมนะครับ นี่ demand ใหญ่ๆของเราเนาะตัว order block นี้นะครับคือ25เอ้ย2485 นะครับ จนถึง 2490 นะครับ และอีกรับหนึ่งเราของเราสวยๆงามๆเนี่ยคือ 2,500 นะครับ แนวรับจิตวิทยาของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้cluster ตรงนี้เลยนะครับแล้วคือราคามาชนแล้วมันไม่ผ่านเนาะคือ 2,500 นะครับ ตรงนี้ เราก็จะแบ่งให้นะครับ ส่วนนี้ ส่วนนี้ด้วย ชึบ แล้วก็จะมีต้านด้านบนนะครับนี่ ปุ๊บ หุบราคาให้นิดนึงเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ แนวต้านที่เราเตรียมไว้นะครับมันยังอยู่นะทุกคนไม่ได้หายไปไหนนะครับมันยังอยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเสริมลูกศรให้เพื่อนๆนะครับจะได้มองกันง่ายๆนะ ว่าถ้าราคาไปตรงนี้อาจจะมีการย่อนะครับ หรือราคาไปชนนี้นะครับ อาจจะย่อนะครับ หรือถ้าลงมาแนวรับนะครับ อาจจะนะ เด้งขึ้นนะครับผม อาจจะนะ หรือมารับนี้อาจจะเด้งนะครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ประจำวันนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนชอบคลิปวันนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ และใครที่ไม่มีบัญชีสินทรัพย์เทรด ผมขอแนะนำ strikeprofx นะครับ มีสินทรัพย์ให้เลือกเทรดมากมายนะครับ สามารถลงทุนได้ตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน สามารถสมัครได้ง่ายนะครับที่ลิงก์ใต้ description นี้เลย มีทั้งวิธีการสมัครและวิธีการฝากเงินเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ